ผัดเลยมันเป็นก้อน
ผัดหมี่พี่น้องผัดหมี่ผัดหมี่เด้อ น้ำมาใส่ได้ไหม
ระเบียงเอาน้ำมาใส่ข่อยใช่ไหม
มันบ่เป็นดอก ผัดหมี่นะครับนี่
โอ้ เออ
น้ำเทใส่รสเจือกรส
เออ
แล้วมันติด
ใส่อีกบ่เนี่ย โอ้ย
ใส่อีกจังหน่อยนะเบียง
ใส่จังนั้น
บ่เถื่อทางเป็นก้อนคือกูผัด
เป็นกระสร้างหัวมันข่อยย้ายดีเฮาดอกกินเอง
คนดูดู คนแล้วก็
เออปานนี้นะเบียงเจ้าเป็นผู้ซอยข่อยเจ้าก็ตักน้ำตาลลง ชูรสลงข่อยสิเป็นผู้คน ยายนี่เฮาสิต้มหรือเฮาสิหยังนี่
กันจะเส้นมันสิ
<laughs> อันนี้รสแม่ยายนี่รสดีเจ้าจะใส่หลายปานนั้นพอละ
รสดีที่นั่นน่ะ
ไปกี่บ่
น้ำตาลมันนี่ยาย
บ่เป็นดอกเส้นนะว่าแต่จะให้มันแห้งน้ำ
น้ำตาลลง
ก็ว่าเห็นมึงปีนยักเถื่อ ทั้งทะลุมมันบ่เละบ่
เอาขอ โอ้ยปีนอยู่ยายนี่น้ำตาลใส่อีกแน่มันต้องแซ่บ
ปีนขึ้นสักกว่าแน่มันสิเละทั้งทะลุม
เอาไป ปีนหลายเทื่อละ เจ้าพอเห็นข่อยปีนซื่อๆนี่นะเอา น้ำปลาลงบัดนี้ยายนี่น้ำปลาเยอะ
มันเป็น นี่บ่ล่ะ
นี่
แซ่บบ่แซ่บอยู่เพื่อผู้ปรุงห้าม
เรื่องพี่น้อง
โทษผู้ผัด พ่อยายบัดนี้เฮาใส่อันนั้นเอา
นี่อีบ่บัดนี้
เออ
เอามาคือมีลาม
พอสักก่อนยาย เชื่อ
เริ่มเป็นสีเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารสชาติเป็นจังไดก็รอซิม
ระเบียงเจ้าใส่อีหยังให้ข่อยแล้วแน่สุกอย่างแล้วบ่
ยังผงชูรส
สุรสเติมจักหน่อยอะ
เอามันคือสีบ่อันนั้น
มันบ่ได้ใส่หลาย
ได้บ่
ต้องใส่อีกหน่อยจักหน่อย
ใส่อีกจักหน่อยพอละสุรสยายนี่มันสิหัวออก
คนทำได้กันเพราะมันบ่ทันได้กันเที่ย
มันบ่ทันได้กันเออเอาลงอีกจักหน่อยก็พอละยายเออพอ
มันเป็นผัดฮ้อนแต่ต้มมันมีน้ำมันอยู่
โอ้ยายนี่ข่อยละปวดแขนเงาแขน เอิ้นยายอู้บุญมาผ่านให้กินนั่น
ได้อุผัดเป็นบ่
บ่แล้วเราก็สิบ่ต่างจากข่อยดอกเขาก็เดาไปซื่อ
ผัดแล้วเป็นก้อนนะ
ห้าว่ามันก็เป็นอยู่นั่นล่ะ
เป็นอยู่บ่เป็นก้อน
หึ
บ่เป็นก้อนผัดเป็นอยู่เป็นอยู่
เจ้าฮู้ได้จังได๋ยายว่ามันบ่เป็น
มองขาวๆไม่เอื้อนละคนขึ้นเออคือ
มันได้มันบ่เป็นเลย ผู้ผัดมันเป็นก้อนคุณอยู่ที่นี่
น้ำใส่น้อยโพด
โอ้
เอาใส่น้ำไม่ใส่น้ำมัน มันสิบ่สุก น้ำใส่อีกอย่างนี้มันสิบ่เละ
เอาอันนั้นไม่ใส่อีกไหมไม่ให้มันสีนั่นก็นี่เลย
นะ
เอา
ไปหยัง
เอาอยากเติมมานั่นก็เอามาเติม
ซีอิ๊วบ่
ซีอิ๊วไหมใส่ให้มัน เออ
นะพอก่อน
ให้
เอาใส่หยังใส่น้ำมันหรือใส่น้ำบอกมา
ข้อยก็ว่าพอละลายย่านมันเละ
เนาะมันสิเละเนาะ
อืม
โอ้ย
ระเบียงเจ้าลองซีมกันน่ะ
ย่านเบาหวานเด้อ
โอ้ยายจ้ะ
โอ้หมอง ดำกันเลย
คนบ่ได้กันเนาะ
มันหลายอยู่เด้นี่นะ เส้นมันหลาย
แต่เฮ็ดเข้ามาสองห่อ
เอา ยายนี่นะ กินบ่เบิดก็ให้ ลูกให้หลานกิน แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินเห็นล่ะ
อืมนี่เรียบร้อย
จำนี่ล่ะแม่ข่อยเหือแตก
<laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องคนนั้นเดี๋ยวส้มตำบัดนี้
ปลาจุกเจ้า
ตำมะละกอบัดนี้พี่น้องนี่
อันสิใดเป็นอันสิใด
ตำมะละกอนะครับ
โอ้ย จักหมดเฮือเหี่ยง
ปกปกปกแล้ว
บ่แตกก็บักพริกนี่ละแตก แม่คันบ่ตกก็จักสิว่างไดเอ้าเจ้าคือบ่ฮ้อนปานข่อยมันก็เป็นโรคอีหยัง
ซ้อนแน่ เรื่องมาก็หน่อยโป๊กโป๊กอยู่ ตาก็บ่ฮ้อนอยู่
นั่นนี่เนาะ
แช่อยู่
เขาจังไดของกูนี่ละ
เซฟตู้เย็น เอาบ่โกก
มากอกเขาจังได มากอกเล่านี่ละมากอกได้ยัง
แบบ
เป๊ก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 ดิ
ระเบียงขยะเจ้าอยู่ไสนี่เอา
พริกหยาบก่อนกูสิตำกูซอยซะก่อน
นี่พี่น้องเบิ่ง
กูซอยซะก่อน
มีโทรศัพท์ข่อยอยู่ไสข่อยอยากได้อยู่คลิปนี่
เดี๋ยวคลิปช็อตดิ
ช็อต
พี่น้องเบิ่ง
ช็อตก็ได้ยาวก็ดี
ยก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 เดี๋ยวให้เราเนาะให้มันได้กันเลย
นี่
สูเฮ็ดสูไทยเนาะกับเขาเงินแท้
ก็พอได้ค่ากับข้าวน่ะเบียงข่อยก็บ่ว่าหยังดอกข่อยเพราะข่อยบ่เซาเฮ็ดดอกเพราะว่า
ตำมะฮุ่งพี่น้อง
ผู้ลางคนน่ะเขาเริ่ม
คุณไปไทยเอาแล้วหน้าบ้าน
เอามาพี่น้องบัดนะโอ้ยได้เวลากินแล้วบัดนะ
นี่ล่ะคลิปที่บาท
ของเอเล่บ่แห้งเดือน
นี่ ส้มตำนะครับส้มตำ
เพิ่นมาคนที่บ้านๆ
อันนี้ผัดหมี่ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่พี่น้อง
แม่
แซ่บๆนำกัน
ไม่บ่ล่ะ โอ้ยไม่อยาก
หยัง
โอ้ยแล้วก็นอนฟังข่าวอยู่หั่นล่ะทั้งสองคนเพิ่นนี่นะ
มาจ้างนอนเลย
นอนเด้มื้อนี้นอนพักก่อนเพิ่นว่า
เราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังล่ะเนาะแล้วเราเฮ็ดแล้วมาอ้ายเข้ามา
เอาบาทอันนั้นออกจากจานหน่อย เอาไปเอาไปเอาไป
ยังอยู่
เอาหยัง
เอ
ยังอยู่
อพัดลมแต่บัดนี้
บ่แอ
เอ๊ะแบบ
เอออะ
ติดแอร์บ่อยากติดแอร์บ่เจ้า
เฮ้ย
เอาสิแดงที่เผาข่อย
นี่เดี๋ยวของไผนี่
นี่บ่
เอาอิดมาอาจารย์
บ่พอเอาอีกติดหนึงนี่อ้อย
เออหอน
บ่กินซ้ำนี่ล่ะเอ้า
นั่นละกินมันอยู่ในงานบุญนั่นแหละมา
มากินบัดนี้
นี่ติดอยู่นี่อยู่นี่เอา
นี่ครั้งแรกในชีวิตได้มากินข้าวเฮือนยายเบียง อีหลี
สิถือเรียกคนนี้ละ
สาธุ
ถือแน่ อุดมสมบูรณ์แน่
มา
เอา
บ้าน
บท
จะเป็นบาทเขาแห้งแล้วเพิ่นเอาว่า
กินข้าวนำกันจ้าตำบักหุ่งเฮือนหน้าเฮือนหน้าเด้อเฮือนยายเบียงยายเบีย
แต่ บิณฑบาตบิณฑบาตไปบ้านเขาของบ่แห้งนี่เดี๋ยวจะไปซื้อๆดอกบ่เนาะ
เขาเจ้าก็มาอยู่นี่แหละเนาะเขาเจ้าก็มาเฮือนมา
เพื่อนของนั่นเอง
มาอยู่แล้วอยากอาย
อ่าแซ่บๆเอาหยับมาไก่หมูเท่นี่
คนนี้บ่คือหมู่อยากอาย บ่เว้าเด้
บ่ข่อยเอามาถ่ายรูป
บ่เว้าเด้อยากอาย
กินบัดนี้
พุ่นละ ดักอยู่พุ่น
กินกินกิน
มากิน
เอาไหม
ไม่ นี่แหละที่เด็ด
หมกม่วง
แนวใส่พุ่นคือบ่มาบาดนี้
นี่เด้
อ๋อ
บ่
จาน
ทางตั้งเอาอยู่
ยุบใส่นี่ล่ะมันจังแซ่บ
ยุบใส่จาน
นี่
อย่ามา
ใส่ข้าง
นั่นยุบใส่
ใส่หลายหลาย
นี้ก็ได้เนี่ย
จานนั่นเอ้ย
ยายเบียงอ่ะ
เออใส่ข้างนี่เออ
เจ้าบ่เมื่อยล่างบ่ บ่ต้องเอามา มันบ่แม่นไทยแขก น่ายายสักเนาะนี่มันจังแซ่บเห็นบ่เฮ็ดแบบนี้ เห็นบ่ คันบ่เฮ็ดแบบนี้บ่แซ่บเด้นี่
สีมะกอกกันนะ
นั่นขนมบิณฑบาตเพิ่นน่ะ
เอาออกมาของยาคู่ตอนนี้กินแล้วได้บุญ
เอาไปกิน
พูดน่ะ
พูดอ่ะ
อะไรแกงเนาะ
ซื้อแกงเหล็กมามื้อเช้านี่ กินเหล็กกินขาง
ปลาปุ่นปลา ตำเม็ดไข่
ฮ้อน
เออ มาห่อนมันจะตาย
กินมันนี่ข่อยสิไทย
มันบ่
เออ
มันบ่ไทยๆแล้วว่ากูยังบ่ทันสุด
แซ่บบ่เนี่ย
น้ำไหลมันสิเจ้า
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อตำบักหุ่งบ้านยายเบียงนะคะ
อืม
บ้านยายเบียงบ้านยายเบียงส้มตำผัดหมี่
นี
ผัดโดย่เจ๊อ้อยกินได้ไม่ได้ก็ต้องกินนะจ๊ะ
มันนี่เคย เคยเห็นอยู่บ่อันตำเม็ดไข่นี่
ฮะ
ตำเม็ดไข่นี่ อืม
ยายเบียงตกเพื่อให้ใครคู่มือให้ยายสาว
ไม่ครับ
อืม
ร้านแตกมาตำบุง
มันบุงเขาบอกอึดเฮ็ดกินปะเนี่ย
มันอยู่อันหน้าเขา
ไอ้เบิ่งเขาจะแบ่งเฮ็ดไข่ไปหาเจ้า
เฮ็ดหยังก็
เฮ็ดไข่
เห็ดไข่เห็ดไข่
ไว้นั่นละ
อืม
กินกับลวกผัก
เฮ็ดไข่ เฮ็ดไข่
ลวกผักแข้ง
อืม
พอพอน้อยเดียว พอ
อืม
เห็น
อืม กินหลายๆ
แซ่บ
กินมา
แซ่บแซ่บ นั่งเบิ่งนี่ว่า
มัน มอง
ป้ามันมาอัน พูดไปเบิ่งเขาเป้ยเข้าใส่กันเลยยายอาจารย์
ผ้าสิเด้อ
มาติโน่
มาก
ผ้าลูกเคยเจ้านะ
มันขึ้นแล้วเนาะ
เพิ่นง้าวจานนี่ล่ะ
เราก็มาหาเจ้าดูอยู่บ่เอาของมาต้อนมาฝากดูติ
เพิ่น มาบางหันมาแล้วก็ลงไปบ้านเขาซอยเขาบริบาลฟัง
ภาคเที่ยง
ฟังห่วยเพิ่นได้บ้าน
คันเมียมาเราก็มา
อืม
อยู่พี่แม่นบ่
เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดอันมองอัน ล้างถ้วยล้างซ้ำมองหนึ่งเขาให้
อืม
หัวนั่นดิ
ก็ดีปานนั้นตัวเนาะ
อัน
มาเฮ็ดใหม่นี่เป็นหยัง พังเบิดแล้ว
น้ำน้ำมันขึ้นมาพุ่นล่ะ
อันไอ้เจมว่าติ
เฮ้ยขึ้นมาบ่ มัน
บัก
มือ
เฮ็ดอะไร
ทองกับบักดอดว่า
เสีย
แต่เดือนนี้ล่ะ
ให้บ้านน้องแขโอ้
ขึ้นมา มาเดือนนี้ล่ะว่าซั่นเว้ากันแล้วยายมาขึ้นมาเฮ็ดครัวให้สักวันว่าซั่น มันเป็นตัว
มาเลยหรือกลับลงไปอีกไหม
กลับไปอีกตัวยายนั่นไง มาเห็นก็ ไอ้ดอกรักไอ้ดอกรักห้องหาเบ้ากากกากในโทรศัพท์เพราะฝันน่ะผู้ชายเสียงใหญ่
ขอยว่ามันบ่ตายเนาะ
ๆอืม
เราคิดฮอดเราบ่
ให้หามันน่ะ
เฒ่าแก่น่ะ
ลูก เออลูกเต้า
ผู้เราป่วยน่ะนะเอายายเบียงเจ้าสมัยอยู่ไกลถ้าเจ้าเพิ่นฮอดอยู่ซะบ่
อืม
อืมไปหาใกล้ๆเรา
ฮอดตัว
เอาไว้
ด้วยนะ
หันละ
เอาไว้หั่นล่ะ
ไว้หัน
ครับ
อืมสมมติว่าอยากเขาอะ
ผู้อยากก็อยากกิน
มันเมื่อย
ผู้อยากสิกิน
เอาคนเอาง่วงท่านเด่นนั่นอยู่อินนั่นมันคนไหนบ่ผู้นี่มันก็ลงมาจากเงื่อน
โอ้ยคั่วไก่ไว้ยามมื้อแลงย้านมันยาก
อืม
อืม
ย้านมันเป็นฟ้าเป็นฝน
แม่นความมันวะ
มึงสิไปรับยายน้อยถ้าไปรับตะเวนเพิ่นบ่อยากเมือมื้อวาน
เนาะ ทำแล้วกันไปเอา
มันเวลาเล่าเนาะ
มึงเมื่อซะก่อนมึงจังไปเฮ็ดอีหยังของมึงแล้วดูล่ะมึงจังมารับเอากูพะน่ะเอาอีแม่มันสิ4 โมงแล้วเด้ขอว่า
แต่เว้นบ่ตกมันก็บ่อยากเข้าบ้าน
อืม
เมื่อมาตกอ่ะ
เฮ็ดกับข้าวแล้วก่อนค่อยไปหาเอาเราบัดนี้
อืมมื้อแลงของ
มาก็แล้วมาเล่น
อ่า ไปเลย
มานะ
กันเนาะ
ไล่หนีมันเป็นโรค
บ่ผิด
ไปเลย
ปิดประตูไว้หั่นน่ะยาย
ล็อกไว้
นั่งหัว
สั่งก็จะสั่งค่ะ
นั่งหัวเปิดวิ่ง
มันสิมากินบักม่วงเจ้าแล้วยายนี่
อันนอกของมันแต่มันเป็นโรคแล้วนั่นหลังมันเปื่อยจน
บอก
อีหนิงผู้กว่าแล้วมันหน้ามันเบิกออกเป็นเบิ่งเป็นเบิ่ง
อีหลิงนั่นน่ะ
ย่านมันติดโรคน้ำยีกิน
มันก็สิติดนั่นแหล้วเนาะ
อืม
กันว่ามันคักหลายอะ
เออ
อืมหน่อไม้อ่อนดี
มันก็